สวัสดีครับ นี่คือรายการ ForceCastGaming วันนี้ผมเกมที่มีชื่อว่า อ่า Devil May Cry ดี เอ็ม ซี Devil May Cry ลืมอีกแล้ว โอ้นะอันนี้เล่นต่อจากเมื่อกี้เลยนะฮะ เนื่องจากเน็ตยังไม่มานะฮะ ก็ต้อง cast ไปก่อน โอเคอย่าเพิ่งเบื่อกันซะก่อนล่ะ ไว้นี่เก็บไว้อัพอีก item หนึ่งนะฮะ ไอ้ท่านี้นะ เอาไว้บล็อกไอ้นั่นได้
You were blinded and imprisoned here for how long?
มึงตาบอดแล้วก็ถูกจองจำ
Hundreds of years.
Are you sure you know your way around?
กี่ปีเนี่ย
Like the back of my hand.
อ่ะหนึ่งร้อยปี
Whoa, whoa, whoa. Are you nuts?
เฮ้ย แน่ใจว่ารู้ที่นี่นะ
I forget.
เหมือนหลังมือฉันเลย อะ
You and I see things different.
เฮ้ยล้อเล่นมันเนี่ย อืม กูลืม มึงกับกูเห็นบาง อย่างต่างกัน
Seeing things differently can open new paths.
มองสิ่งที่ ต่างกัน
What do you mean?
มันเปิดทางได้หมายความว่าไง
You only see evil in me because I am a demon.
วะ ฉัน
Try opening your mind.
นายเห็นว่าฉัน
It's all
นายเห็นแค่
a matter of perspective.
อะไรปีศาจในตัวฉัน เพราะว่าฉันเป็นปีศาจ ลองเปิดใจ แล้วก็มองในสิ่งใหม่ๆดู เยส
As I said,
เฮียอะไรวะ อย่างที่ฉันพูด
I see things differently.
ฉันมองเห็นบางอย่าง มันต่างไป
We'll meet up ahead. I have something to show you.
เจอกัน ด้านหน้า มีบางอย่างที่จะโชว์นาย โอเค เปิด โอเค เก็บของก่อนนะ เพราะถ้าเราไม่เก็บของเราไปไหน เราไปต่อไหม เราจะไม่ได้มีโอกาสเรามาเก็บแล้วนะ ตรงเนี้ย ก็คือถ้าเลี้ยว เลี้ยวไหนครับ เลี้ยวนั่นแหละ เลี้ยวขวาตรงเนี้ย ไม่ได้เก็บแล้วนะ ต้องมาเก็บตรงนี้ก่อน โอเค
Her name was Asiel,
เขาชื่อแอเซียล
an ancient one,
เป็นคนแก่เก่าแก่คนหนึ่ง
Nephilim, like you.
เป็นเนฟิลิมเหมือนกับนาย
I didn't know there were others.
The Nephilim were the third race.
ฉันไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้อะ
Sadly, they were hunted down
เนฟิลิม เป็นเผ่าพันธุ์ที่สาม
and slain.
น่าเสียดาย
Why?
ที่เขาโดนฆ่า
They wielded the power of both angels and demons.
ทำไมอ่ะ เพราะว่าเขามีพลังของทั้งปีศาจและ
But unlike them,
นางฟ้า
the Nephilim could easily cross worlds.
แต่ไม่เหมือนกับพวก นั้น
They were formidable.
เขาสามารถข้ามมิติได้อย่าง
Which made them a threat.
ง่ายดาย
Like me.
มันเลย ถูกจองจำ
And like you,
เหมือนกับฉันน่ะเหรอ
they held great potential.
ใช่
What a waste.
มีพลังที่
You want to reach your full potential?
มากมาย น่าเสียดาย เนย
Perhaps
นายอยากจะมีพลังที่แข็งแกร่งแบบเต็มที่ไหม
Asiel holds the key.
แต่บางที เอเชียวอาจจะเก็บพลังของนายไว้อยู่ก็ได้ อันนี้มีของเก็บจำได้ ผมเล่น Devil May Cry ที่ผมไม่ค่อยเก็บของหรอก แต่ว่า ผมไม่ค่อยจำได้ว่ามันมีตรงไหนบ้าง อ้าวกำนึกว่าขึ้นได้ แล้วเสือกสูงมากเลยไง ตกซะนานเลย ต้องร่อนนะตรงนี้ ข้ามไปซ้ายเลยไม่ได้นะ ต้องมาขวาก่อน พอเรามาถึงปุ๊บจะเจอวิช นะ
Asiel?
อาเซียเหรอ
Nope, it's a fucking demon.
ไม่ ก็แค่ปีศาจที่เหี้ย ดึงมาครับ แล้วก็ตีกลับไป แล้วกรอบมันจะหาย มันตกเหวก็ไม่มีผลนะ เพราะว่ามัน เกาะนี่ทำลายได้ด้วย เอ่อ อันนี้เท่านั้นนะ โอเค วิธีการที่ฆ่าวิชได้ไวที่สุดนะ แต่มันก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยแหละ เนฟิลิม จับสร้อยเลยกลัว กูรู้
Right.
อืม ใช่
Asiel holds the key.
อาเซียวเก็บกุญแจไว้ เห็นยังมุมในคาซีนฮะ <laughs> พุ่งเก็บ
Got it.
ได้มาแล้ว โอ้ลึกเข้าไปในดวงตา นะ คอนเซ็ปต์ของทุกภาค Devil May Cry ต้องทำอย่างนี้ได้นะฮะ พวกนี้ก็รู้แล้วแหละว่าคืออะไร พลังที่ซ่อนไว้ของดันเต้นั่นเองนะฮะ ถ้าดันเต้ทำงี้ไม่ได้นี่ไม่ใช่ดันเต้แล้วนะ ปลดล็อกง่ายมากฮะอันนี้
All right, let's see what happens.
โอเค ดูแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือแบบมันประมาณว่าแบบทุกที่ที่มาที่นี่ก็ต้องได้ของใหม่ อันนี้ก็คือครั้งสุดท้ายที่เขาเรียกอะไรปลดปล่อยปลดปล่อยโซ่พันธนาการอันสุดท้ายแล้ว นะ ดันเต้ก็จะได้รับพลังทั้งหมดนะฮะ ของสปาร์ดา อืม
Dante, you are here
ดันเต้ เธออยู่ที่นี่
because I was unable to protect you.
เพราะว่าฉันไม่สามารถปกป้องเธอได้
For that I am truly sorry.
สำหรับสิ่งนั้นฉันขอโทษจริงๆ งำ
Your father fell in love with me.
พ่อของเธอตกหลุมรักฉัน
A love that transgressed rigid, ancient boundaries.
ความรักอันนั้นมันแตก ต่างจากความรักแบบเมื่อ
We chose our path in the face of certain annihilation.
ก่อน พวกเราเลือกทางที่เจอกับ การทำลายล้าง
We never regretted our choices,
แต่เราไม่ เคยเสียใจสำหรับทางเลือกของเรา
but we never gave you yours, my dear son.
แต่ฉันไม่เคยคิดว่าฉันจะส่งมันไปถึงเธอด้วย
Now,
ฉันขอโทษ
finally, you will have that choice.
ลูก แต่สุดท้ายเธอก็เลือกช้อยนี้
You will have a great power.
เธอจะได้พลังที่ยิ่งใหญ่
A power that will allow you to forge your own path.
พลังที่จะทำให้เธอสร้างเส้นทางของตัวเธอเอง
That, my son, is freedom.
และนั่นก็คืออิสระของฉันของลูกชายฉัน
Be brave, my son.
จงเข้มแข็งลูกของฉัน
I love you.
แม่รักลูกนะ Devil Trigger ฮะ ไม่ว่าจะใช้กลางอากาศ หรือว่าอะไร หรือว่าที่พื้นนะ กดปุ่มเดียวฮะ เพื่อปกติมันกดสองปุ่มไม่ใช่เหรอ ช่างมันเถอะฮะ อันนี้กดปุ่มเดียว นะก็จะกดใช้เลย Devil Trigger นะฮะ Devil Trigger ก็จะเป็นหลอดอย่างนี้นะฮะ ถ้า เอ่อ อ่าเขาเรียกอะไร มันจะมีขีดเล็กๆอันนี้นะฮะ คือถ้าถึงขีดเนี่ยจะเปิด จะเป็นแบบ เป็นขีดที่แบบเขาเรียกอะไร Devil Trigger ต่ำสุดนะฮะ อย่างน้อยต้องมีเกรดถึงเท่านี้ถึงจะใช้ได้ นะ กด V ความจริงนะ ถ้าไม่ได้ใส่ ดี แอล ซี จะผมดำนะ แล้วพอกดใช้ปุ๊บจะผมขาว แล้วผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะฮะ แล้วตาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยนะฮะ แล้วโลกก็จะไม่มีแรงโน้มถ่วง ตีแรงขึ้น เลือดกับเกราะมากขึ้น แล้วก็เลือดฟื้นตลอดเวลา เขาเรียกอะไร เอ่อ เรียกว่ามีโบนัสมากขึ้นนะ หลังจากการโจมตีกลางอากาศ แต่ว่ามันก็มีเวลาจำกัดนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี อืมสับกลางกระบาล นะการตีอะไรพวกนี้จะเพิ่มขีดของ Devil Trigger ได้นะ
You are not human, Dante.
นี่เป็นคล้าย cutscene นะ
Dante!
ดันเต้ รวบรวมเส้นทางให้นะฮะ
Oh, right, the tower. On my way.
เออใช่ อ่าอะไรวะ หอคอยเออฉันกำลังไป อันนี้เราก็ใช้ Devil Trigger ได้นะแต่ว่าผมจะไม่ใช้ นิ่งๆให้ตีด้วยนะไม่เข้าใจ ก็คือไม่จำเป็นต้องดึงมาฮะ อันนี้ได้เลยตีกลับได้เลยนะฮะ หลบไม่ได้ อ้าว ก็คือไอ้วิชเนี่ยมันให้เกาะไอ้เพื่อนได้ด้วยนะ ระเบิดได้ด้วยลืมบอก โอ้ยตียาจังนะมึง วาร์ปจังเลยสัตว์ ห้องเป็นโงคูเหรอไอสัตว์ มันน่ารำคาญอะวิช ต้องไปด้านบน ทางไหนครับ เออ ไปยังไงวะจำไม่ได้ออกเหรอ ไม่ใช่ดิ จำไม่ได้จริงอะเนี่ย เออ อ๋อ เออ อ๋อทางนี้เฮียเป็นงูฉกตายเลยสัตว์ เดินถอยหลังกลับมา แล้วหาของกัน มีปะวะ ไม่มี ต้องขึ้นด้านบนก่อนปะวะ แล้วถอยหลัง มีไหม มีนะ แต่ผมขึ้นไปไม่ได้ โอเค มี point เอามาอัปเกรด อัปเกรด Devil Trigger ไม่ได้นะ มันเป็นพลัง อันนี้ อะไร พลังแบบ อะไร แบบ เรียกว่าอะไร ระเบิดสร้างความโกลาหลให้กับโลกนะ แล้วก็จะแบบ ดันศัตรูขึ้นไปกลางอากาศนะฮะ แบบ แบบไม่มีทางช่วยเหลือแบบ น่าเวทนานะ helpless อะฮะ เออ helplessly คาซีนแค่นี้ทำทำไมวะ ฮะ แต่อย่างนี้เห็นฮะ มันมีทาง อย่ามาหลอกกู ผมว่า Devil May Cry อ่ะ นั่นมันเกมที่มีข้อเสียเดียวนะ ลำเขาเรียกอะไร เรียกว่ามุมกล้องฮะ อย่างที่มันสอนนะ Fallen Harpy ฮะ มันเกาะหมดได้นะฮะ มันเป็นตัวเดียวนะ ที่ควรจะให้มัน ที่ให้มันลงมาอยู่ที่พื้นนะ ลงพื้นไปสัตว์ หลง เออ ลงไป ไอสัตว์ อ้าว ไปอีกด้านอีก โดนมา นั่นแหละ อุ้ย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  โดนปืนนะสัตว์ แปะ ปล่อย อ้าว ไม่ลงว่ะ เอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยก็ไม่ทัน งองอแพรรี่ได้ ไอตัวด้านล่างอะลงไปสัตว์ เออ มันจะเหมือนกับตัวหนึ่งฮะ ในภาคสี่ฮะ ที่มันจะเป็นผีฮะ ที่มันจะ อะไร เรียกที่มันจะเขาเรียกอะไรเสกเล็บออกมาจิ้มอะฮะ เออ ถ้าเราตีเล็บมันได้ฮะ เออ มันก็จะเป็น damage พิเศษฮะ ก็เข้าได้ไหม ไม่มีโกคีไม่เป็นไร
Whew. That was wild.
ว้าว นั่นสนุกดีนะ
Come here.
นอนตรงนี้ดิ
What is it?
ทำไมวะ
You found your inner devil, all right.
มึง เจอปีศาจในตัวมึงแล้วใช่ไหม
But you have yet to discover your full potential.
แต่ มึง
Mainly, I just want to kill the Demon King named Mundus.
And if you do kill Mundus,
มึง ฉันแค่อยากจะ ฆ่ามันดันนะ
who would take his place?
มึงจะพานายไปที่นั่นเหรอ อืม เออเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ